ป่นติติ ป่นปลาทู ป่นปลาทู
สิซุบบักเขือ
ปลาทูทอดซุปเปอร์เคีย
อืม
ป่นแจ่วจ้ะพี่น้องในอยู่ในกินบ้านเฮาอันนั้นหม้อหยังหม้อปลาแดกติ มันแกงหน่อไม้ติ
หม้อปลาแดก สิเฮ็ดแจ่ว
แจ่วพร้อมซุปเปอร์เคียพร้อมติแจ่วบักเลนพี่น้อง
อืม
แจ่วบักเลน อันนี้สิใส่ซุปเปอร์เขียติ อันนั้นสิตำแจ่ว ซุปเปอร์เขียบ่ใส่บักเลนเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่อยากมาทาสิหอมน่ากิน กำลังควบคุมน้ำหนัก ลงได้แล้วสี่กิโลค่ะพี่น้อง สี่กิโลบ่ทันสะเม็นเด้อค่ะเด้อย่างหน่อยต้องสิบกิโลเพราะว่าเจ็ดสิบหกกิโล บ่เอาประดานดอกเอาย่างเก่งก็สิ เจ็ดสิบหกสิบเก้านี่ก็พอแล้ว พอพอน้ำหนักขาบ่ปวดปานใด ปลานี่หนึ่งอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้อง หนึ่งปลาใส่บักฮุงเฮิม <laughs> ไปแข้งข้างหัวนี่แหละจ้ะ ลา ลาอาจารย์แม่แม่ใบหนึ่งกับทัพพี่ดูแม่สิตักไปแม่โซนก่อน หนึ่งค่ะหนึ่งปลาค่ะพี่น้องโอ้ยหอมห่วยห่วย เดี๋ยวดีๆเด้อล่ะเด้อ นี่ไปโอ้ แข้ง เอาไปแม่โซนกินก้อน หนึ่งปลาทาน้องออย นี่แม่โซนหัวเดียวแล้วคางเดียวแล้วก็อันนี้ละ ใส่บักฮุ่งค่ะพี่น้อง บักฮุ่งเฮิม บักฮุ่งเฮิม นอคาโอ้นอคามยังมีอันนี้สิตี ตี กูก็กินอยู่ได้ละพักกูนะ นี่ละค่ะเดี๋ยวไปแม่โซนกินก้อนซ้ำนี่ ซ้ำนี่แล้วก็อิ่มค่ะ ถ้าพี่ก็ใส่ไว้ในนี่ละ นี่จ้ะ หัวปลาไปแม่โซนซะก่อน
ไปไปล้างมือก่อน
บอกลาอาจารย์น้อยกล้องข้าวเหนียวแม่โซนเจ้าข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า อาจารย์น้อยมาอาจารย์เอาถ้วยน้อยมาใบหนึ่งกับซ้อนเด้อลูกเด้อ ปลานิ่นค่ะพี่น้องเนื้อเนื้อลายดีมันปลานิ่นแม่โซนกินก้อนหมูยายเลยตีจานแจ้วทานทาน้องออย น้องออยว่าสิมาหอจะมองบัวละเอาลูกออกมา เออ นั่นแหละ แม่แม่โซนอืม แม่เจ้าข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวตรงนี้มันซุปซุป ซุปบะเขียกำลังสิแล้ว นี่อัดอืม อันนั้นตำแจ่วไว้ย่อยสิมาฮอดมันบอกมึงติว่าสิมาฮอดจักโมง
หอดเก้าโมงยัง
มันว่า
อืม ที่แรกว่าสิมาหอดตีสามตีสองตีสามสงสัยนอนบ่ลุกติ
โอ้ยนอนบ่ลุกมาแล้วนี่ล่ะค่ะซุปเปอร์เคียค่ะตักข้าวเจ้าให้อีแม่กันมิวสิกเอาก้องข้าวมาไม่โซนน้ำลูกห้าแล้วกินข้าวเหนียวเอาห้าแล้วเอาข้าวเหนียวน้ำอ่ะเดี๋ยวเอาซุปเปอร์เคียมาหาข้าวเหนียวมาลูกข้าวเหนียวไม่ไม่โซนน้ำอืมกินเลยแล้วก็ไปเอาจานอันไปเอาจานซุปเปอร์เคียถ้วยซุปเปอร์เคียกับแม่ตีมาให้อันกับแม่ตีมาให้แม่โซนน้อยนึงกินเลยกินข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อกินข้าวเจ้าบ่อุ่นท้องก็ตักข้าวเหนียวลงไปจักหน่อยสนุกสนานอ่ะท้ายคลิปเด้อบัดเนี่ย
มาลูกหลาน
เออ <laughs> อ่ะกินเลยบัดเนี่ยเออถ้วยน้อยใส่มาลูกซุปเปอร์เคียน่ะกินเลยแม่เพราะว่าผักข่อยเอามาน้อยเดียวแต่สำหรับเจ้าซื่อๆได้อน่ะแม่
อืมอืม
อืมนั่นล่ะป่านนี้มันจะคอกลางบ่หลายในมือคือเก่าอะไรแมงวันนำอะไรแมงวันพร้อมอากาศดีดีค่ะพี่น้องมื้อนะเขากำลังเอาซุปเปอร์เขียมาบ่เอาแจ่วเนาะแม่เนาะ
บ่
นัวบ่ป่า
นัว
ไปฮอดบ้านดุงบ่
บ่
เต <laughs> บ่ฮอดเต
ฮอด
มาลูกหลาเอาซุปเปอร์เขียมาบัดเนี่ยมาอืมอืมเอากินบัดนี้ซุปเปอร์เขียอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องแม่โซนกินข้าวค่ะเอามือคือเก่าไล่แมงวันนำด้านนั้นไล่แมงวันพร้อมเออ